ส้มเขียวหวานวังชิ้นสายแร่ ส้มเมืองแพร่ปลอดภัย ส้มเขียวหวานผลไม้อัตลักษณ์ของอำเภอวังชิ้น ที่สร้างรายได้หลักให้กับเกษตรกรในหลายพื้นที่ของอำเภอวังชิ้น ซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐกิจอีกหนึ่งชนิดของอำเภอวังชิ้น มีพื้นที่ปลูกมากที่สุดในจังหวัดแพร่ และมีพื้นที่ให้ผลผลิตจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ สำนักงานเกษตรอำเภอวังชิ้น จึงได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร T and V System มาเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแปลงใหญ่ส้มเขียวหวานในพื้นที่อำเภอวังชิ้น โดยมีคณะกรรมการแปลงใหญ่เป็นกลไกในการขับเคลื่อน เพื่อพัฒนาศักยภาพการผลิตส้มเขียวหวาน ให้มีคุณภาพและปลอดภัย ประกอบไปด้วย ห้า ข้อดังนี้ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ Training เป็นการสร้างกระบวนการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้มีความรู้เรื่องส้มเขียวหวาน ทั้งในด้านสมรรถนะ ด้านวิชาการ และด้านการวางแผนงาน ผ่านเวทีต่างๆ ได้แก่ เวทีการประชุม เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เวทีฝึกอบรม เพื่อนำไปถ่ายทอดต่อให้กับเกษตรกรของกลุ่มแปลงใหญ่ส้มเขียวหวาน ในการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรปลอดภัย และแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วและทันสถานการณ์ สอง การเยี่ยมเยียน Visiting โดยสำนักงานเกษตรอำเภอวังชิ้น ได้กำหนดแผนการเยี่ยมเยียนเกษตรกรแปลงใหญ่ส้มเขียวหวาน โดยจะมีการนัดหมายวันเวลาและสถานที่ ซึ่งจะนัดเกษตรกรเป็นกลุ่มเพื่อพบปะพูดคุย และลงพื้นที่แปลงปลูกส้มเขียวหวาน เพื่อรับทราบปัญหาในด้านต่างๆ ของการผลิตส้มเขียวหวาน และนำข้อมูลจากการเยี่ยมเยียนมาสรุปผล เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหา และแนวทางในการพัฒนาต่อไป สาม การสนับสนุน Supporting โดยมุ่งเน้นสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกร รวมไปถึงสนับสนุนระบบการดำเนินงานของแปลงใหญ่ เป็นผู้ประสานงานให้กับกลุ่ม กับหน่วยงานภายนอกพื้นที่ การสนับสนุนทางด้านวิชาการ ในการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยี แก่กลุ่มแปลงใหญ่ส้มเขียวหวาน รวมไปถึงการสนับสนุนด้านอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ในการดำเนินงานของแปลงใหญ่ส้มเขียวหวาน เพื่อให้การดำเนินงานของแปลงใหญ่ส้มเขียวหวาน ประสบผลสำเร็จตามความต้องการของเกษตรกร สี่ การนิเทศงาน Supervision เกษตรอำเภอวังชิ้น ได้ใช้การนิเทศงานเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน กระตุ้นเร่งรัด และติดตามการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานแปลงใหญ่ และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบตำบล เป็นประจำในทุกๆเดือนอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เกิดผลสำเร็จ เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย การดำเนินงานของแปลงใหญ่ เจ้าหน้าที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง ห้า การจัดการข้อมูล Data Management การดำเนินงานแปลงใหญ่ส้มเขียวหวาน ได้รวบรวมข้อมูลพื้นฐานต่างๆ จากระบบข้อมูลสารสนเทศต่างๆ ของกรมส่งเสริมการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ข้อมูลรตรอ ระบบบริการแผนที่ของกรม และดำเนินการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันทุกปี เพื่อให้ข้อมูลทันสมัย ถูกต้องและครบถ้วน และนำมาจัดการวางแผน ด้านการผลิตและการตลาด ร่วมกับคณะกรรมการและสมาชิกแปลงใหญ่ ตามแนวทางตลาดนำการผลิต เพื่อให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิต ผลผลิตเพิ่มขึ้น รวมทั้งผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐาน ภายใต้การบูรณาการร่วมกันทั้งภาครัฐและเอกชน และนำมาจัดทำแผนการพัฒนาส้มเขียวหวานของอำเภอวังชิ้น ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ได้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ผลิตส้มเขียวหวานในอำเภอวังชิ้น ทั้ง ห้า แปลง และใช้หลักการตลาดนำการผลิต ร่วมกับหน่วยงานภาคี ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพาณิชย์จังหวัด สภาเกษตรกร สปก ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรแพร่ และอื่นๆ ได้มีการทำบันทึกข้อตกลงรับซื้อผลผลิตส้มเขียวหวาน กับห้างโมเดิร์นเทรด รวมไปถึงการจำหน่ายผ่านเครือข่ายไปรษณีย์ทุกสาขาทั่วประเทศ การเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแปลงใหญ่ โดยระบบส่งเสริมการเกษตร T and V System ทำให้ภารกิจการดำเนินงานแปลงใหญ่ส้มเขียวหวาน อำเภอวังชิ้น มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเกษตรกรผู้ผลิตส้มเขียวหวานในอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ มีความมั่นคงในอาชีพ และสินค้าเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นในอนาคต